ดูดูมันแกล้งกัน มันแกล้งมิดเลยนะโอ้ย
ไปแล้วมา มาเราบังตก
มันฉุกแน่ๆเนี่ยอ้าว นี่ขามดเลยนี่ตัวมดโอ้โหมันครึ่งเลยอ่ะ โอ้โหเออหืออาเฮอาหามันไปแล้วมันไปแล้วโอ้ ว่าจะแมนหัวอะไรเนี่ย
รถ โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
อาโลโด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 มแกล้ง มันเมตรขึ้นไปไหมฮะ ฮะ มองมองสุ่มจากทางไกลดีกว่าไหม
มา
นี่ ดู
โอ๊ย
สองครอบครัว ตายจังกัก